สวัสดีครับ FC นะครับ คลิปนี้ฝากถึงพวกทนายแล้วครับ พวกเอ็นฟงเอ็นพูเดมูลนิธิโน่นมูลนิธินี่นะครับ ที่จะเชื่อที่จะช่วยเหลือคนแบบ โดนเอาเปรียบโดนกระทำนะครับ ช่วยเลือกเหยื่อเลือกอะไรให้มันดีๆนะครับ สอบถามประวัติก่อนนะครับ ก่อนจะเอาไปออกรายการอะไรก่อนที่เราจะเข้าข้างเขานะครับ ช่วยตรวจสอบประวัติก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียหายถึงพวกท่านนะครับ เหมือนเคสที่ผ่านมาหลายๆเคสแล้วนะครับ ทั้งๆที่รู้ว่าเขาผิดก็ไปเข้าข้างเขานะครับ รู้ทั้งรู้นะครับ ถ้าแบบนี้มันก็ไม่ดีนะครับ ผมเตือนด้วยความหวังดีนะครับ เหมือนเคสล่าสุดนะครับ ที่ว่าเป็นหนี้เขา70-80 เจ้า แล้วออกเชิงหัวหมอนะเอาทนายเอานู่นเอานี่ไปนะครับ ไปออกรายการนะพวกท่านก็เข้าข้างหลับหูหลับตานะครับ ทั้งๆที่ไม่ได้ตรวจสอบ รายละเอียดก่อนแล้วเป็นไงครับที่ออกมา แทบจะกระหัวมุดพื้นดินหนีเลยใช่ไหมเดี๋ยวนี้เป็นไงล่ะที่เข้าข้างกันอะ เตือนด้วยความหวังดีนะครับ มันไม่ได้ดีนะครับ การเป็นหนี้เขาเราต้องจ่ายนะครับ จะกู้ร้อยเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายนะครับ จะผิดกฎหมายก็ต้องจ่ายนะครับ เพราะเอาเงินเขามานะครับ จะไม่จ่ายดอกก็จ่ายต้นคืนก็ดีนะครับ ไม่ใช่จะเชิดหนีนะครับ มันไม่ถูกนะครับ ที่ ใจเขาใจเรานะครับ ฝากนะครับ พวกที่จะไปเข้าข้างพวกนั้นนะครับ เพราะว่าอย่างนั้นตามกฎหมายเท่านั้นเท่านี้ ตามกฎหมายมันก็รู้นะครับ แต่เวลาเขาให้กู้นะคือเขาสงสารคุณนะครับ เขาให้คุณกู้นะ คุณก็ต้องคืนเขาคืนไม่ไหวก็ไปเคลียร์กันต้องคืนเขาต้นดอกอะไรนะไม่ใช่จะมาออกลูกหัวหมอแบบนี้มันก็ไม่ดีนะครับ แล้วฝากถึงคนจะเข้าข้างนะครับโอ้โหโหดจังโหดจังนะครับ แล้วคุณก็ไปให้เขากู้นะครับ คุณจะรู้ว่ามันโหดไม่โหดนะครับ คุณไปให้เขากู้นะครับ แล้วคุณจะรู้ว่านรกมีจริงนะครับ ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะครับ แค่นี้แหละครับ ทีหลังอย่าทำนะครับ ไปเข้าข้างคนผิดนะครับ เราต้องค้นข้างคนที่เข้าข้างคนที่เป็นเหยื่อนะครับ เดี๋ยวท่านจะเสียหมานะครับ ที่เอาไปออกรายการอะไรแบบนี้นะครับ ที่ไปเข้าข้างนะครับ ว่าจะ กู้อย่างนั้นกู้นี้เอากฎหมายมาว่าดอกแพงอย่างนู้นอย่างนี้มันไม่เกี่ยวหรอกครับ มันเกี่ยวคือเอาเงินเขาไปคุณก็ต้องคืน เอาเงินเขาไปก็ต้องคืนนะครับ อย่าไปเข้าข้างคนผิดนะครับ สังคมบ้านเรามัน วิปริตไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ทนายคนดังหลายคนผมก็ชื่นชอบนะครับ แต่ว่าเคสนี้หลายๆเคสที่ผ่านมามันไม่ใช่นะครับ ไปเข้าข้างคนผิดแบบนี้มันไม่ถูกต้อง รู้ทั้งรู้อ่ะ คุณก็ยังไปเข้าข้างเขา หรือว่าไม่รู้ก็ช่างอ่ะ คุณต้องตรวจสอบประวัติก่อนลูกความคุณก่อนคุณจะช่วยคนอะไรอ่ะ คนผิดก็คือผิด อันนี้ผิดจะทำกลายเป็นถูกไม่ได้ ไปยืมเงินเขาแล้วก็ต้องคืนเขา จะแพงจะน้อยก็ต้องคืน ต้องไกล่เกลี่ยกัน ไม่ใช่จะมาทำออกลูกหัวหมอแบบนี้ โอ้โห ตายแล้วสังคมบ้านเรามันก็ไม่น่าอยู่แล้วแบบนี้ มันจะไปกันใหญ่แล้วนะครับ คนผิดกลายเป็นถูกนะครับ เป็นหนี้ก็ต้องใช้นะครับ ฝากไว้นะครับ คนจะเข้าข้าง คิดให้ดีก่อนนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย